อีซูซุครับ 2020 ไหนเฮ้โหยล้อมุดซุ้มครับคันนี้นะเดี๋ยวจะให้ดูเวลาที่เขาปล่อยรถลงมานะฮะคันนี้ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆล้อมุดซุ้มครับ คันนี้มีการเว้าคัสซีด้วยนะฮะแหนบหนาตึบเลยครับดูฮะ แหนบหนามาก วัยรุ่นสายย่อล้อมุดซุ้มครับ สวยครับทรงสวย ตอนนี้อู่ราชาเพลาลอยก็มา service นอกสถานที่เลยนะครับนะฮะ เดี๋ยวปล่อยรถลงมาเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูทรงคันนี้ครับ ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆรถหนักนะครับนะฮะ เสียอยู่ข้างทางนะครับนะฮะอู่ราชาเพลาลอยก็ service ให้ครับ service ให้กันถึงที่กันไปเลย อยู่ในเขตแถวแถวอำเภอท่าแซะนะครับจังหวัดชุมพรนะฮะถ้ารถเสียก็สามารถโทรมาที่อู่ราชาเพลาลอยได้นะครับ อู่ราชาเพลาลอยพร้อมจัดให้เลยครับ เห็นเขาบอกว่า service 24 ชั่วโมงเลยนะขอให้โทรมานะครับ นี่ครับเจ้าของอู่ราชาเพลาลอยนะครับ เฮียมาดูแลเองเลยครับ เดี๋ยวดูทรงครับ รถหนักนะฮะ เดี๋ยวดูทรงรถหนักว่าเป็นอย่างไรล้อมุดซุ้มครับ วัยรุ่นชอบครับเอา จะปล่อยรถลงมาแล้วครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะดูทรงกันหน่อย ตอนนี้ก็ service เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรามาดูทรงกันครับ ล้อจะมุดซุ้มขนาดไหนมาดูกันนี่ โอ้โห โดนใจวัยรุ่นครับนี่ฮะ สุดยอดจริงๆสายย่อล้อมุดซุ้มครับใช้งานได้จริงด้วยนะฮะ จะให้ดูเป็นยังไงล่ะ สุดจัดประหลัดบอกครับคันนี้ฮะดูเลยฮะ ล้อมุดเข้าไปอยู่ในซุ้มนู่นครับนี่ครับสายมุดตัวจริงครับดูครับ โอ้โห สายมุดตัวจริงเป็นยังไงพี่น้อง สุดจัดประหลัดบอกครับคันนี้นี่ ที่เขาเรียกว่าสายมุดสายมุดนี่แหละครับของแท้ครับ สุดยอดแท้ รถหนักนะฮะ คันนี้ D-Max ครับนะฮะ2020 สุดจัดประหลัดบอกเลย เช็คน็อตล้อกันให้เรียบร้อยครับ ทรงสวยครับต้องบอกว่าทรงสวยโดนใจวัยรุ่นเลย ขันกวดน็อตล้อกันให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็จะเดินทางต่อได้แล้ว สุดจัดประหลัดบอกจริงๆสไตล์วัยรุ่นครับดูครับ เดี๋ยวปล่อยแม่แรงลงมาเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะฮะ เรื่องวุ่นวุ่นกับวัยรุ่นล้อมุดซุ้มครับนี่ เสร็จเรียบร้อย เอาเรามาดูกันครับปล่อยรถลงมาแล้วเป็นยังไงครับ นี่ดู สายย่อตัวจริงครับใช้งานได้จริงครับพี่น้องเป็นยังไงล่ะ นี่แหละที่เขาเรียกว่าสายย่อสายล้อมุดซุ้มครับของแท้ครับพี่น้องเอ้ย สุดจัดประหลัดบอกจริงๆนะฮะ เราจะให้ดู แหนบเขานิดนึงนะครับ แหนบเขานี่มีตัวแหนบหนาด้วยนะครับ นี่ฮะ แหนบหนามีครับ วัยรุ่นล้อมุดซุ้ม ทรงเตี้ยมากครับ ให้ดู ถูกใจเลยครับเจ้าของบอกว่าถูกใจครับนี่ฮะแบบนี้เลย การแต่งรถนะของแต่ละคนนะฮะเขาก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับนะฮะ วันนี้มาถ่าย ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเกี่ยวกับการที่ service นะครับนะฮะอู่ราชาเพลาลอยนั้นเขา service รถ ก็คือการซ่อม ในขณะที่รถลูกค้าเสียนะครับนะฮะ อู่ราชาเพลาลอยก็ มาซ่อมให้นะครับ ถึงที่เลย เรียบร้อยครับ ขันน็อตกวดน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ สายย่อจริงๆเลยเกิน สายย่อจริงๆครับคันนี้ เดินทางต่อได้แล้วครับ สุดยอดเอาละฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะ ฝากอู่ราชาเพลาลอยด้วยนะครับนะฮะ ดูแล service นอกสถานที่นะครับ ดูแล service นอกสถานที่กันเลย เดินทางต่อได้แล้วนะครับ
เวียนเจ้านี่ วิ่งไป
เสร็จเรียบร้อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะครับ รักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ